ทุกคน <laughs> แม่ยังไม่ถึงบ้าน เดี๋ยวแม่จะไปปล่อยปลาให้ลูกอ่าซัดดำก่อน แต่ว่าคลิปนี้แม่ก็รู้สึก แม่ต้องมองเป็นบารมีของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเนาะเฮ็ดให้นางยักษ์หมิวนี่ เพิ่นได้อานิสงส์นะนะ อืม แม่ฮักอีหลาอุ๋งอิ๋ง โอ้ย เล่าคือเปคักเปแน่เด้เล่าสิถึกชะตากับคุณหมิวบ่เนาะ อืม ที่แม่นเพิ่นถึกชะตากันนั่นล่ะ คนเราถ้าไม่ถูกชะตาเขาไม่ให้หรอกแม่ว่า อันนี้ต้องแบบ ต้องขอบคุณอีหลาอุ๋งอิ๋งนะเนาะ อืม สิ่งที่คุณหมิวได้รับแม่มองว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อ เหมือนแม่หญิงให้อีหลาแบบยิ่งให้ก็ยิ่งได้เด้ทุกคน จริงๆค่ะ แม่ให้ลูกอิงเมื่อวานลูกซัดดำก็มาให้แม่ เดี๋ยวแม่ก็ต้องไปให้น้องอีกห้าร้อยคะแนน <laughs> ยิ่งให้ยิ่งได้ เดี๋ยวคืนนี้แม่ก็เข้าไปไลฟ์สดลูกกันชัยเออไปเพิ่มซอยอ่าดันยอดมาไล่อีหลา แต่ว่าแม่ว่ายังไงก็ถึงถึงล้านก่อนวันที่ยี่สิบเอ็ดแน่นอน ถ้าพรุ่งนี้แม่มีโชคมีลาภกับเราอีกแม่ก็จะเปย์น้องอีกเออต่อไปกูจะเป็นแม่หญิงสายเปย์ละ <laughs> แต่อาจจะเปย์ไม่เยอะเปย์เล็กๆน้อยๆแต่อย่างน้อยแม่ก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่จะไปดันยอดมาลัยอีหลาให้ถึงล้านเนาะอืม แล้วก็คือพูดถึงคุณหมิวนะคะ คุณหมิวเนี่ยต้องยอมรับนะคะ ว่าเขาศรัทธาเชื่อมั่นในตัวอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งอีหลีทำให้เขาได้รับรางวัล รางวัลในที่นี้ก็คือมาลัย รู้สึกเขาเปย์สองรอบแล้วใช่ไหมลูก แม่ก็ไปจอบเบิ้งลูก ช่องลูกอุ้มอิ่มนั่นแหละยังไม่ได้ไปดูรายละเอียดไปจอบเบิ้งว่าโอ๊ยเขาเปย์มาลัยแลนออกมา <laughs> คือไม่ได้ไปดูลูกอุ้มอิ่มนานหรอกไปดูลูกแป๊บหนึ่งคือไปจอบเอาข่าวน่ะ เออ แม่เป็นคนนิสัยที่แบบว่า นิสัยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไปแอบจอบเอาข้าวจากลูกเขามาเว้า <laughs> เพราะวันนี้แม่ไม่ค่อยมีเวลาแม่มัวแต่ทำภารกิจโน่นนี่นั่นพาไปทำบุญแล้ว ถ้าแม่ออกมาข้างนอกเวลาที่แม่จะทำคลิปอะไรวันนี้มันจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่เออ แต่ว่า คลิปนี้แม่ทำไมจึงมาพูด เพราะแม่รู้สึกว่า เอ่อ คุณหมิวเนี่ยเพิ่นด้วยความที่ศรัทธาเชื่อมั่น เออ กับลูกอุ๋งอิ๋งทำให้แกได้อานิสงส์และก็ได้ การสนับสนุนจากแม่ฮักของอีหลาอุ๋งอิ๋งไหม อืม รู้สึกจะเป็นอะไรวะ สวิตเซอร์แลนด์มั้ง อืม โอ้ สุดยอดว่ะ แม่ฮักอีหลาอันนี้รวยหลายเด้ อืม ส่วนที่ว่า แม่เชื่อว่าเขาเปย์อีหลาเขาบ่ได้มาบอกคือแม่หญิงไง อืม เพราะว่าแม่หญิงมีน้อย เพราะมีน้อยก็ให้น้อย แต่ก็ต้องประกาศให้โลกรู้น่ะ เออ ว่าแม่กับ เพราะ เพราะทำไมเหตุผลที่แม่ต้องประกาศให้ทุกคนรู้ว่า แม่เปย์มาลัยอีหลาแบบเนี้ยค่ะ บางคนก็บอกว่าแหม เอ่อ เกาะเขากิน เออ มันเคยมีคนพูดว่าแม่หญิงมาเกาะกระแสอีหลาอุ๋งอิ๋ง เออ ทำคลิปหาแดกไปจังซี่ไหมค่ะ เออ แม่ก็เลยแบบว่า เวลาแม่ให้มาลัยน้อง แม่ก็อยากให้มันได้เห็นว่ากูไม่ได้เกาะน้องฟรีๆ กูก็ให้ตังค์น้องนะ อืม ซึ่งแต่ก่อนนี้แม่ก็เคยให้บอส แม่ให้บอสเป็นหมื่นแล้วล่ะ เรื่องให้นะ แต่ว่า เออ มันก็มา มาหยุดชะงัก หยุดช่วงหนึ่ง แต่ว่าส่วนลูกอิงแม่ก็ให้ตลอด อืม แม่ให้นางอยู่เสมอ เอา เอาปลาหนึ่งพันและของเราสิบตัว เดินหน้าลูกกบ เดินหน้า
ไม่คันนู้นก็จะออก
ไม่ก็เดินหน้ามานี่นะ อืม ได้เลย เอาปลาหนึ่งพันและอีกถุงหนึ่งก็สิบตัวนะลูก ไป โอ้ย เจ็บเกือบเดินรองเท้าใส่ นั่นล่ะ แล้วก็แม่หญิงอ่ะ ทำไมเดี๋ยวจะบอกว่า โอ้ย เปมาลัยให้น้องแค่นี้ก็คุยอยู่นั่นล่ะ แม่จำเป็นต้องคุย เพราะมันมีคนว่าแม่ว่า
ประตู
เกาะ
แน่น
กระแสอีหลาอุ๋งอิง เออ แดกไปจังสี่แม่ค่ะ แม่หญิงก็โดน โดน โดนพูดมา เออ เพราะนั้นเวลาแม่ให้มาลัยน้อง แม่ก็ต้องให้ทุกคนได้เห็นให้มัน หรือลูกๆของแม่นะรู้แหละว่าแม่ทำเพื่ออุ๋งอิงไปเท่าไหร่ แต่ว่า อ่า คนที่มันด่าแม่น่ะ มัน มันไม่ได้มาดูตอน ตอนเราให้น้อง อืม แม่ก็เลยต้องทำคลิปว่า เออ เนี่ย เอ่ย ทำโพสต์ในชุมชน แล้วก็แม่ก็ต้องมาพูดด้วยว่าแม่ให้อีหล่า อืม แม่ไม่ได้เกาะลูกอิงฟรีๆ แม่ก็ให้มาลัยน้องเหมือนกัน มันมีคนมาด่าแม่ ก่อนหน้านี้น่ะ อันนี้เป็นการเล่าอดีตนะลูกทุกคน แต่เดี๋ยวแม่ก็จะขึ้นหัวข้อว่า แม่หญิงเองก็ เอ่อ ไม่ได้เกาะอีหลาฟรีๆ แม่เกาะแม่ก็ให้ตังค์น้อง อืม แม่ก็ให้เรื่อยๆ ตามกำลังของแม่ แม่ แม่ก็ไม่ได้มีรายได้มากมายเนาะ เหมือนทุกคนเห็นแม่ทำ YouTube อ่ะ แม่ไลฟ์สดแบบแนวตั้งไง แนวตั้งมันจะได้น้อยมาก แต่ถ้าแนวนอนอ่ะได้เยอะ ทีนี้แม่ก็ อยากจะไลฟ์แนวนอนอยู่ แต่แม่ก็ยังทำไม่เป็น แต่ลูกยิ้มบอกว่าแม่ก็ตั้งไปก่อน เออ นอนค่อยว่ากันมันว่า แม่ก็เลยไม่ได้ไลฟ์แนวนอนไง โอเค ทีนี้ก็ เรื่อง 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 เอ่อ ที่ ที่คุณหมิวเขาเพิ่นได้ ได้มาลัย เออ
แม่วันนี้วันพระไม่มีปลา
ปลาไม่มีเลย
เออ ไม่พอ เขาบอกไม่พอ แล้วมีคนสั่งเขาแล้ว
นี่กี่โมงแล้ว
เขาบอก ไปไดมอนด์เหรอไอ้ไปนี่เหรอ
อืม
เดี๋ยวโทรไปถามเขามีปลาปะ
ลูกมีเบอร์เขาแล้วใช่ไหม
มี
ได้ได้เออ
ถาม
โอ้ย ถ้าไปโน่นเราก็ปล่อยได้หลายตัวเว้ย อืม ทุกคนนะ แล้วก็ เหมือนคุณหมิวเนี่ย นางเอกหมิวเนี่ย อันดับแรกเลย ต้องไปที่ความศรัทธาก่อน เออ เพราะว่าตอนนั้นนางจะขึ้นเวทีออกงานครั้งแรกอะ ที่เปิดฤดูกาลนะเนาะ นางก็โอมคาถาอุ๋งอิ๋งนี่แหละ อืม ทำให้นางดัง ทำให้นางมีกระแส นี่ก็ แต่ว่าคนเราถ้าเราไม่ศรัทธา ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์เราก็จะไม่ได้ อ่า มันไม่ค่อยรับสาย วางสายและโทรใหม่ อ่า ถ้าเราไม่มีความศรัทธาเชื่อมั่นเราก็จะไม่เห็นอะไรหรอกลูก แต่แม่เชื่อว่าคุณหมิวเนี่ย หัวใจมาเกินร้อยแล้วแหละ เออ เพิ่นฮักอีหลาน้อยเฮาน่ะ แล้วเขาก็ศรัทธาเชื่อมั่น บางคนบอกว่า โอ้ย ทำไม เอ่อ มี มีปลาหรือเปล่าลูก
มีค่ะ
โอ้ เดี๋ยวเจ๊เข้าไป
ได้ค่ะได้ค่ะ
จ้ะ
อ่า มีซื้อพันหนึ่งพอนะ มีปลานะ
เยอะเหลือเฟือ
อ๋อมีค่ะพอค่ะ
อ่าโอเคโอเคโอเค แล้วปลาตัวเล็กอะมีเปล่า
ค่ะค่ะ
เออ ไม่ต้องถามไปลูกไปไป
ปลาปลากระซิวเหรอคะไม่มีค่ะ
อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นปลาปลาขยง
จ้าจ้าเดี๋ยวเข้าไปเลย
จักว่าถามหยังกระดักกระดอลูกนี่ก็ได้
ได้ค่ะ
เออ ทุกคนนะคะ เดี๋ยวแม่จะไปซื้อปลา เพราะว่ามาตลาดนี้มันไม่มีปลา ทีนี้ลูก ลูกซัดดำมันบอกให้แม่ปล่อยปลาให้พันหนึ่ง แม่ก็เลยจำเป็นต้องไปอีกที่หนึ่ง เออ แต่แม่จ่ายค่าน้ำมัน อ่า ค่าน้ำมันรถลูกกบแล้วแหละ ห้าร้อย เออ ในการที่เดินทางเนาะ แล้วก็เงินลูกซัดดำให้มา สามพัน คะแนน สามพัน คะแนน หนึ่งพัน แม่ไปซื้อปลาปล่อยให้เขา ห้าร้อย แม่ก็ให้ค่าน้ำมันรถลูกกบ อืม แล้วก็อีก ห้าร้อย แม่สิไปให้อีหลาอุ๋งอิ๋ง จ้ะ ได้กับแบ่งอยู่จั่งซี้ละแม่นะ เออ แล้วก็ เมื่อคืนก็ให้ไป เมื่อคืนก็อีหลาไปห้าร้อยให้ลูกกันใช้แบ่งหน้าพ่อพ่อแม่แม่ละสี่ร้อยเมื่อคืนก็โอนไปเก้าร้อยบัญชีลูกกันชัย เออหรือยายไล่นะคะ เออบางคน อุ้ยแต่แม่แม่รู้สึกอึ้งเหมือนกันนะ เอออึ้งว่า เหมือนลูกเหมือนลูกเหมือนลูกอุ้มอิ่มพิมพ์โพสต์นะ เออรู้สึกอึ้งว่า แม่ฮักสวิตเซอร์แลนด์แม่ฮักลูกอิงเปนางยักษ์นี่ เออแม่ก็อึ้งว่ะแม่ขออนุญาตใช้คำว่าอึ้งด้วยนะลูกอุ้มอิ่มเด้อ แม่ก็อึ้งเหมือนกัน หรือนี่คือโชคชะตา แต่แม่ยังไม่ได้ดูว่า อ่าหมิวคุณหมิวเนี่ยเกี่ยวพันหยังกับอีหลาโอ้ยสิเข้าสู่นิทานของแม่อีกสาระเนาะสาระเนาะ เออ คุณหมิวเกี่ยวพันอะไรกับอีหลาอุ๋งอิ๋งเดี๋ยวเราก็ไปตามหาคำตอบกันแต่วันนี้คลิปนี้นะคะแม่ก็จะมาแสดงความยินดีกับคุณหมิวเนาะที่แม่ฮักอีหลาอุ๋งอิ๋งเป๋เพิ่นนะนะเออแสดงว่าเขาเห็นเขาเห็นความจริงใจ เพราะว่า แต่คำพูดของคุณหมิวคำหนึ่งอ่ะมันโดน เออมันโดน บุญหัวแล้ว ที่อีหลา เอ่อ ที่ เอฟ ซี อีหลาฮักเพิ่นที่ เอฟ ซี อีหลา เอ่อ กดติดตามกดไลค์เออ บุญหัวแล้วที่ ที่ได้รู้จักหรือหยังประมาณนี้ล่ะอืมที่ลูกอุ๋งอิ๋งไปวงสองประมาณนี้ล่ะ เออแม่แม่ถ้าแม่ฟังคำพูดคุณหมิวอ่าไม่พลาดนะเนาะเล่าคือเราเล่าแบบว่า เรารู้สึกเราโชคดีที่รู้จักอีหลาอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ มีความศรัทธาในพลังปาฏิหาริย์เออ คือคำว่าอุ๋งอิ๋งนี่ เขาเป็นผู้ให้ให้ทุกคน อยู่ที่ทุกคนจะรับได้ไหมถ้า คุณศรัทธาเชื่อมั่นคุณก็จะสัมผัสคุณก็ได้เห็นปาฏิหาริย์อีหลาอุ๋งอิ๋งอันนี้แม่ก็สัมผัสมาได้แล้วแต่แม่จะได้ไม่ค่อยเยอะหรอกแม่จะได้เยอะในยอดผู้ติดตาม เออแต่อนาคตนี่เชื่อว่า เอฟ ซี รวยๆของอีหลาเนี่ยก็สิมาโยนสติกเกอร์แน่ก็สิเปให้แม่อีกอยู่ละแม่นั่งทางในเบิ่งแล้ว มาแน่นอนมาแน่นอน <laughs> ลูกคิดดูอะ มันทำไมจะไม่ถึงมาลัยอีหลาเงินล้านน่ะ เออส่วนที่ บ้านฮักต่างๆเขายังไม่รวมยอดนะเว้ย นี่เฉพาะของ ของพ่อกานต์ชัยคนเดียวนะ ที่หนึ่งล้านนี่ คือเฉพาะช่อง ลูกกานต์ชัยคนเดียวนะหนึ่งล้านน่ะ ไม่รวมกับบ้านฮักต่างๆนะ แม่ว่ามาลัยอีหลาอุ๋งอิงฤดูกาลต่อไปเอ้ยเปิดฤดูกาลไม่ต่ำจากสองล้าน เกือบแหละเกือบสองล้านแหละเอาตาตอนแรกแม่คิดว่าอุ้ยรวมรวมไม่มันไม่ใช่นะเฉพาะช่องลูกกานต์ชัยหรือพ่อกานต์ชัย มาลัยอีหล่าหนึ่งล้านแล้ว ไม่รวมกับบ้านฮักต่างๆ เชื่อว่าวันเปิดฤดูกาลมาลัยอีหล่าอุ๋งอิ๋งจะต้องเกือบสองล้านอ่ะ อืม แน่นอนเลย อืม นะคะ ทุกคนแล้วก็ เอ่อ รู้สึกอึ้งกับ กับความโชคดีของคุณหมิวเนาะ โชคดีมากๆเลยอ่ะ อุ้ย แม่ฮักอีหล่าอุ๋งอิ๋งสายเปย์จริงๆค่ะ เปย์เพื่อแพ่อุ๋งอิ๋งมาเพื่อให้ใครรักศรัทธาอีหล่าน้อย ไม่อดหรอกค่ะ แม่ว่ายังไงก็มีกินโดยเฉพาะ เอฟ ซี ก็ถือหวยกันตะพื้ตะพื้อยู่ โอเค คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ทุกคนแบตมันจะหมด เดี๋ยวแม่จะพยายามที่สุด เดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดูตอนไปปล่อยปลาแล้วเจอกันสวัสดีค่ะ